แฟนคลับห่วง ตงตง ป่วยหนักถูกแอดมิตเข้าโรงพยาบาลในเมียนมา พบเป็นไข้หวัดใหญ่ Influenza คาดถูกส่งตัวกลับมารักษาในไทยวันนี้ ทำเอาหลายคนตกใจเมื่อทราบข่าวว่า ตงตง กฤษกร กนกธร หรือ ตงตง เดอะสตาร์ เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลประเทศเมียนมา เพราะป่วยหนักจากไข้หวัดใหญ่ Influenza ระหว่างเดินทงไปท่องเที่ยวด้านเพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ให้กำลัง พร้อมรอติดตามข่าวตงตงย้ายมารักษาในไทยอย่างใกล้ชิด เมื่อวานนี้ วันที่ 24 สิงหาคม 66 ตงตงได้ออกมาเคลื่อนไหวใน IG ด้วยการโพสต์ภาพถ่ายขณะแอดมิตเข้าโรงพยาบาลในเมียนมา พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Influenza ในภาพจะเห็นตงตงนอนบนเตียงผู้ป่วย ในสภาพอ่อนเพลียและสวมแมสปิดบังใบหน้าไว้บางส่วน โดยมีแพทย์เข้ามาให้น้ำเกลือหลังมือขวา เบื้องต้นพบว่าตงตงเดินทางไปประเทศเมียนมาเพื่อท่องเที่ยวและพักผ่อน ทว่ารู้สึกป่วยจึงพบว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ Influenza ซึ่งคาดว่าจะออกจากโรงพยาบาลและกลับมาไทยได้ ในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ ด้านเพื่อนในวงการและแฟนคลับต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจตงตงกันอย่างล้นหลาม อาทิ หายไวๆนะน้อง หายไวๆนะครับคนเก่งพักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวก็หาย อพระคุ้มครองให้พี่ตรงหายป่วยเร็วไวนะครับ และสู้ๆนะครับพี่ตงตง ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่เจอทุกที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ หายไวๆแข็งแรงเร็วๆแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นครับ